สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงควันหลงในนัดที่เจอแมนซิตี้ที่เราแพ้ไป4-1นะครับนะ โดยรูปแบบเกมเนี่ยผมว่าผู้เล่นเนี่ยก็เล่นตามแผนอาร์เตต้าแต่ทีเนี้ยเป๊ปเนี่ยเขาวางแผนได้มาดีนะครับผมนะ ก็คือว่าเขานี่แทบจะไม่ได้เล่นตัววิงแบ็กเขาแทบจะไม่ได้บุกเลยนะครับเขาแพ็กกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยคือเล่นแบบกล้าๆกลัวๆนะครับนะ กลัวจะโดนโต้กลัวจะอะไรเงี้ยครับทำให้เกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพพอสมควร และการตัดเกมของแมนซิตี้เนี่ยทำได้ดี คือในครึ่งแรกเนี่ยเขาสามารถที่จะบีบการต่อบอลของเราในแดนหลังเนี่ย6คนโดยการมาบีบนะครับนะ แล้วก็กองหลังนี่ยืนกันตัวตึงเลยนะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยคือการต่อบอลเขาเนี่ยคือ โดยผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ย ต่อไปต่อมาเนี่ยมันกลายเป็นตันครับโดนไล่จนตันก็เลยไม่สามารถที่จะ ขึ้นเกมได้ ส่วนทางด้านแมนซิตี้นะครับผมก็คือเขาตอนที่เขาครองบอลเนาะอาร์เซนอลเราก็บีบแต่บีบกันไม่สุดครับบีบมาที่แดน3ครับพอถึงแดน3ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนั้นอาร์เซนอลนะส่วนแมนซิตี้เนี่ยเขาบีบตั้งแต่ไล่ตั้งแต่แดน1ของเราเลยนะครับนะคือแตกต่างกันและความละเอียดของเกมค่อนข้างที่จะดีกว่า คือเขาใช้จังหวะน้อยมากในการทำประตูสำหรับแมนซิตี้นะแต่เราเนี่ยใช้จังหวะเยอะไปหน่อยในการทำประตูนะครับนี่คือข้อเสียเปรียบที่อาร์เซนอล แพ้แมนซิตี้ไป4-1นั้น โดยรูปเกมเนี่ยเราก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับนะนักเตะก็เล่นการตามระบบตามสภาพได้เรียบร้อยนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งที่อาร์เซนอลขาดคือลูกหนักนะครับนะการที่โดนจังหวะแมนซิตี้สวนกลับเนี่ยเราควรที่จะต้องตัดเกมนะครับเพราะแมนซิตี้ก็ตัดเกมหลายๆครั้งนะครับในการ ที่เรา บุกตัดเกมได้เขาก็ตัดเกมโดยมีโรดี้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคโรดี้กุนโดกันเนี่ยค่อนข้างจะตัดเกมได้ดี ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยไม่กล้าที่จะตัดเกมนะครับไม่ว่าลูกแรกครับในจังหวะที่โฮลดิ้งเนี่ยประกบฮาแลนด์เนี่ยคือจังหวะเนี้ยถ้าเป็นกองหลังทั่วไปเนี่ยคือใช่มันอาจจะสู้ความแข็งแกร่งไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต้องกระแทกเพื่อให้เขาฟาวล์หรือให้เขาล้มนะครับไม่งั้นจะเป็นประตูนะครับนะแล้วแมนซิตี้แม่งแพ้โคตรง่ายนะครับฮาแลนด์เดอะบอยฮาแลนด์เดอะบอยนะครับนะก็คลิปนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้นะแต่ผมว่าก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นต่อไปนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะที่รอดูว่าแมนซิตี้นะครับจะสะดุด อย่างน้อยเนี่ยต้อง3นัดเป็นอย่างต่ำนะครับแต่อาร์เซนอลต้องชนะให้ได้นะครับ5นัดที่เหลือนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ